เจอกันอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตัดกางเกงเนาะ ตัดกางเกงใส่วันแม่เนาะ เสื้อจะเป็นสีฟ้าเนาะ เสื้อสีฟ้า อันนี้จะตัดเป็นกางเกงเนาะ แบบว่าใส่ได้ซุมื้ออะไรแบบนี้นะ อันนี้จะเป็นผ้าแต้มเนาะ ก็เลยแบบบ่ต้องซับกาวก็ได้ อันนี้ ตัดเลย เดี๋ยวจั่งเบิ่งเนาะ บัดแล้วกัน จ้า มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันศุกร์ วันศุกร์สนุกสนาน ใกล้จะวันแม่แล้วเนาะ เราก็มาตัดเสื้อวันแม่กัน สีฟ้านะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ ดูแบบแล้วแบบว่าน่ารักเนาะ เสื้อคอกลมธรรมดาแขนบานๆ เนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำดูเนาะ เสื้อวันแม่ ตัดแล้ว แต่มันจะได้ตามแบบเขาหรือเปล่าเนาะ สีฟ้านะคะ สีฟ้าสดใส ใส่วันแม่ อันนี้ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้สีฟ้านะคะ อันนี้จะเป็นสาบนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จแล้วนะคะ <laughs> ว่าจะเป็นยังไง <laughs> โอเค ตัดกางเกง ตัดกางเกงใส่วันแม่นะคะ ตัดเองใส่เอง จ้า มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เสื้อวันแม่ของเราเสร็จแล้วนะ มาโชว์เสื้อเนาะ นี่นะคะ เป็นเสื้อคอจีนธรรมดาเนาะ แล้วก็กางเกง กางเกงก็เสร็จแล้วนะคะ มีกระเป๋าใบหนึ่ง เอวยางยืดนะคะ ตัดขาสั้น เพราะว่าเราจะใส่ในชีวิตประจำวันได้เนาะ ไม่ได้ซับกาวนะคะ มันเป็นฝ้ายแต้มเนาะ แล้วก็จะเหลือผ้าอยู่นิดนึง ก็จะมาตัดเป็นเสื้อเนาะ ให้มันเข้ากับชุดมันเนาะ เสร็จแล้วเสื้อคอจีนนะคะ ธรรมดา โอเคค่ะ